เห็ด
คือบริเวณวิไลเฮานี่ป่าเห็ดเต็มๆเลย
นี่เด้บ่มีบ่เห็ดปวกแถวนี้
บ่
มันบ่ขึ้นกับโพนปลวกติครับ
มันสิแหละแต่มันเป็นพ่นพ่นมันสิบ่เกิดมา
อืม
เอาว่าผมสิชี้เป้าให้
ฮะ
ชี้เป้าให้เด้อ
มีเป้าอยู่บ่เดี๋ยวนี้
มีมีนี่เอาสิบอกเด้อสิบอก
<laughs> โอ้เห็ด
อาจารย์ฟังเด้อ
นะครับ
เห็นกำแพงข้างข้างโรงอาหารบ่กำแพงสุดหมอหมอหมอแปลงไฟนั่น
อ๋อ ครับครับครับ
กำแพงนั่นเลย จากมุมสุดเลยกำแพงนั่น
จุ่มหนึ่งติ
ยาวมาฮอดห้องน้ำ หลังโรงอาหารนั่นจุ่มหนึ่งแล้วจุ่มหนึ่งอันอยู่หันอยู่หม่องไปวิไลเก่านั่น
อืม โอ
ทางเขาเก่านั่นไปนั่นไปวิไลเก่านั่นจุ่มหนึ่งจุ่มสอง
้ อืม จุ่มสอง
มันแนวกำแพงเลย มาฮอดนี้
<laughs> หม้องต้นกล้วยนี่วะ
บ่กำแพงเลยครับหมองดินดินคูนกำแพงเลย
กำแพงเลยแม่นบ่ โอ้ มันออกนำกำแพงเลย
แม่นเป็นเป็นโพนไงปลาปลาเห็ดเห็ดไข่น่ะบ่เห็ดไข่น่ะบ่เบื้องนี้เลยเบื้องนี้แล้วก็เบื้องพุ่นมีทุกหม่องเห็ดไข่นั่นมันได้หน่อยอย่างมันมีแต่เห็ดไข่เต็มเลย
โอ้ อืม เออ โอ้
กำลังมือออกขุดหนาของพวกออก
มันออกแล้วบ่ครับตอนนี้
เห็ดไข่กำลังกำลังฟักโตแนมไปมันเห็นดอก
ช่วงนี้แม่นบ่
ครับกับมัน ไอ้ปลาข้างสนามบอลนั่นน้อยๆน่ะข้างที่ย่วงข้างคอนกรีตนั่น
อ๋อ
ทางอ้อมน้อยๆนั่นทางทางหมดเลย
อืม ๆๆๆ
แล้วก็โซนนั่นกำแพงนั่นทั้งเห็ดไข่เห็ดละโงกเหลืองลงหอดสา
ฝั่งป่าทางพู้นมีบ่ ป่าพู้นมีบ่
มีอ้อมไปได้มีหมดเลย
โอ
แล้วก็ที่แน่ๆน่ะคือ
้
ไอ้ชาโฮเกียนอยู่หม่องข้างฐานพระนะพวกยุ่งนั่น
อืม
หม่องชาโฮเกียนที่เป็นแนวข้างข้างฐานพระนั่น
ครับ ครับ ๆ
เฮ็ดบวกมื้อนั้นมันมักจะออกตอนวันไหว้ครู
อืม ช่วงนั้นติ
ครับปีนี้ผมก็จะดุลแล้วพอกันนำกันสองข้าง
<laughs>
ผมก็สู้ก็สู้ก็สู้
โอ้ย สุดยอด สุดยอด
ได้
มีซุเห็ด สำรวจ
แซ่บเฮ็ดปลาตรงไหนอีกเฮ็ดปลาเฮ็ดปลาเฮานี่
เห็ดอันใดครับ โอ้
กินมันกินคนละแบบ กินแต่มัน